สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้อาจารย์แม่จะมาสอน จะมาแนะนำ เออ จะมาแนะนำเคล็ดวิธีการเสริมดวง แก้กรรมรับโชค หรือของใส่บาตร เนาะ จะเริ่มจากวันอาทิตย์เลยเนาะ ของใส่บาตรของวันอาทิตย์นะ จะเกี่ยวกับประเภทไข่ ไข่ เขาเรียกไข่อะไร ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่ลูกเขย ไข่สะใภ้ เออ ได้หมดเกี่ยวกับไข่ จะไข่ตุ๋นก็ได้ หรือพวกแกง เกี่ยวกับพวกแกง แกงกะทิ แกงกะทิ ทุกอย่าง เออ ที่เกี่ยวกับแกงกะทิ น้ำ อ่า น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว มะพร้าวแก้ว มะพร้าวอ่อน น้ำกระเจี๊ยบ เงาะ เออ น้ำขิงก็ได้ค่ะ น้ำขิงก็ได้ ทำบุญ ทำบุญอะไรดี ทำบุญ อ่า ทำบุญแสงสว่าง ทำบุญแสงสว่าง เช่นหลอดไฟ ถวายเทียน ถวายเทียนคู่ แว่นตา ถวายแว่นตาก็ได้นะคะ ถวายแว่นตา เติมน้ำมันตะเกียง เติมน้ำมันตะเกียง แล้วก็ไหว้พระ พระประจำของคนเกิดวันอาทิตย์ พระปรางถวายเนตร ให้ไหว้พระ พระแก้วมรกต พระวัดอรุณ วัดไตรมิตร พระทองคำ วัดไตรมิตร พระองค์ใหญ่ๆ ให้ถวาย ถวายผลไม้ แก้วมังกร หกลูก ตามกำลังนะ ตามกำลังวัน หกลูก สมมติ ไปไว้ ไปวัดพระแก้ว หรือจะไปวัดไตรมิตรแล้วแต่ อ่ะ จะถวายผลไม้ พวงมาลัย เสร็จแล้วก็ถวายผลไม้แก้วมังกร หกลูกนะ อ่า เขาบอกว่าให้แก้กรรมด้วยการให้เจริญ เจริญเมตตา ทำ อย่าใจร้อน อย่าทิฐิ อย่าใจร้อน ก็สีที่เสริมจะเป็นสีแดง สีประจำของเกิดวันอาทิตย์เนาะ จะเป็นสีแดง สีทอง สีแวววาว อัญมณีเสริมอัญมณีด้วยสีแดง สีทอง สีแวววาว พวกเพชรก็ได้ พวกเพชร ทับทิม พลอยสีแดงทุกชนิดนะ สวดพระคาถา อวิสุทนุสานุติ อวิสุทนุสานุติ หกจบ ตามกำลัง ตามกำลังวันนะคะ ก็ต่อไปก็คนเกิดวันจันทร์ วันจันทร์ อาหารประเภท เขาเรียกว่าประเภทสัตว์ปีกสัตว์น้ำ สัตว์ปีกสัตว์น้ำก็จะมีอะไร ไก่ผัดขิงก็ได้ ไก่ผัดขิง ไก่ย่าง ไก่ทอด ข้าวมันไก่ ปู ปูผัดผงกะหรี่ ปูต้องแกะเนื้อด้วยนะคะ ปูแกะอ่าแกะเนื้อ ปูผัดผงกะหรี่ข้าวมันไก่ข้าวผัดปูข้าวผัดปูอ่าเรียกอะไรเต้าหู้ทอด แกงจืด แกงจืดเต้าหู้ แกงเผ็ดเป็ดย่าง แกงเผ็ดเป็ดย่างปลาสลิดทอดก็ได้ เนาะน้ำเต้าหู้น้ำนมถั่วเหลือง น้ำอ้อยนม เผือก น้ำ น้ำอะไร เขาเรียกมันเออมัน มันลังสาดขนมเปี๊ยะ อันเนี้ยของใส่บาตรได้ เกี่ยวกับการทำบุญก็ทำบุญด้วยน้ำ ทำบุญด้วยน้ำน้ำปานะถวายน้ำ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟไปหยอดตู้ช่วยเหลือมูลนิธิ เด็กอ่อนพญาไททำบุญให้กับแม่ชีทำบุญกับผู้ปฏิบัติธรรม ถวายชุดขาว แจกการของของโปร่งใสของโปร่งของโปร่งใสหมายถึงแก้วแวววาวที่เป็นสีใสๆของโปร่งโปร่งใสๆกระติกน้ำร้อนก็ได้กระติกกระติกน้ำก็ได้กระติกน้ำก็ได้ อ่าเขาไหว้พระพระพุทธชินพระพุทธชินราชพระประจำวันของคนเกิดวันจันทร์คือพระ พระปางห้ามญาติ อ่าไหว้พระพุทธชินราช ไหว้เจ้าแม่กวนอิม นะพระแม่อุมา อ่าพระแม่ธรณีพระแม่คงคา ถ้าเป็นคริสต์เขาไหว้อะไรนะพระนางบูชาเขาจะไหว้พระนางเขาเรียกอะไรพระนางมาลี พระนางมาลีพระนางมาลีของคริสต์ ของอ่าหรือจะไหว้พระแม่กวนอิม ปางนั่งบัวปางมังกรเนาะ จะถวายผลไม้ กล้วย กล้วยสุก อ่ากล้วยสุกสองหวี มะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อนนะ สองลูก อ่าสองลูกหรือสิบห้าก็ได้ถ้าสิบห้าก็ตามกำลังวัน เนาะแต่ว่าถ้าเอาตามกำลังของวันเลยก็สองสาลี่สองผลอ่าอ้อยสองท่อนอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเอาสาลี่สิบห้า สิบห้าผลก็ได้เอออ้อยสิบห้าท่อนก็ได้สองหรือสิบห้าก็ได้ถ้าสิบห้าต้องก็คือตามกำลังวันเนาะ แก้กรรมด้วยการเจริญสติทำจิตใจให้ แจ่มใสยิ้มบ่อยๆยิ้มบ่อยๆเขาบอกยิ้มบ่อยๆทรัพย์สินจะก็จะเข้ามาโชคลาภเงินทองก็จะเข้ามา เนาะ ก็ ขออ่าสี สีอะไรสีเหลือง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 อ่อนสีขาวสีขาวนวล สีเหลืองเปลือกมะนาวเอ่อสีไข่ไก่ อัญมณีก็ไข่มุก ไข่มุกโอปอเพชร พลอยสีขาวๆก็ได้ค่ะ ให้สวดพระคาถา อิละชาคาตาลสา อิละชาคาตาลสาสิบห้าจบตามกำลังของของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ต่อไปก็เป็นเกิดวันอังคาร อังคารก็จะเป็นประเภท อ่า ประเภทเส้น ประเภทเส้นก็ขนมจีน เออ ขนมจีนก็ได้ วุ้นเส้น บะหมี่ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ ฝอยทอง ฝอยทองสลิม ลอดช่อง เออ ก็ได้เนอะ ลอดช่องก็เป็นเส้น เขาเรียกอะไร ผลไม้ก็มีทุเรียน ทุเรียนละกำ ขนุน เออ สไปซ์ เออ สไปซ์ ซับซ่า <laughs> สไปซ์ น้ำอัดลม ปลาช่อน ปลาช่อนตากแดด ปลาช่อนแดดเดียว เออ เราให้ทำบุญด้วยอะไร เครื่องมือ เครื่องมือ เครื่องเหล็ก เครื่องมือเหล็ก อ่า มีดโกน เช่น เช่นมีดโกนก็ได้ มีดโกน กรรไกร เนาะ ที่ตัดเล็บ มีดโกน หรือ อ่า ระฆัง พัดลม แปรงสีฟัน ยาสีฟันก็ได้ ไหว้ ไหว้พระประจำ พระประจำวันของคนเกิดวันอังคาร คือพระ พระไสยญาติ พระนอน เออ พระนอน พระนอน พระนอนที่วัดโพก็ได้เนาะ พระนอน พระพุทธชินราช หลวงพ่อโสธร ไหว้พระเจ้าตากสิน เลขสามนะวันอังคารเลขสาม ไหว้พระเจ้าตากสิน ไหว้องค์พระนเรศวร ไหว้เจ้าพ่อเสือ ไหว้เจ้าพ่อเสือด้วยส้มแปดลูก อ่า แปดทิศแปดทาง ไหว้องค์พระ เขาเรียกพระพิชัยดาบหัก ไหว้ผลไม้ด้วยส้มโอ ส้ม พุทราองุ่น พุทราแปดลูก อ่า พุทราแปดลูก องุ่น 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 อะไร องุ่นแปดพวงอ่ะ <laughs> ส้มแปดลูก อ่ะ ส้มแปดลูก ตามกำลัง ตามกำลังของ ของคนเกิดวันอังคารเนาะ เขาบอกแก้กรรมด้วยการทำ ทำตัวให้กระฉับกระเฉง อ่า อ่า ต้องแอคทีฟตลอดเวลา มีสมาธิ เขาบอกให้มีสมาธิ ลดอารมณ์ร้อน ลดอารมณ์วู่วาม นะ ก็สี เออ เขาบอกให้ไหว้พระวัดชนะสงครามได้ด้วย เออ จะได้ชนะต่ออุปสรรคทั้งปวง สีชมพู นะ สีชมพู อัญมณีก็เกี่ยวกับพลอยชมพู เพทาย ทับทิม เนาะ สวดพระคาถา ติหังจะโตโลทีนัง ติหังจะโตโลทีนัง แปดจบตามกำลัง กำลังของคนวันเกิดวันอังคาร ต่อไปเป็นพุธกลางวัน เออ พุธกลางวัน พุธกลางวันให้เน้นสี สีเขียว แกงเขียวหวาน เออ แกงเขียวหวานเนาะ ผัดพริกหมู ผัดคะน้า ผัดคะน้าน้ำมันหอยก็ได้ นะ หมูทอด หมูปิ้ง ได้หมด ขนมเปียกปูน ขนมเปียกปูนใบเตย จะเป็นสีเขียว ฝรั่งดอง ฝรั่งอ่ะ ฝรั่งสีเขียวๆ องุ่นเขียว มะม่วงเขียวเสวย หรือชามะนาว เออ ชามะนาวก็ได้ ทำบุญ เขาบอกให้ทำบุญเกี่ยวกับ เอ่อ อุปกรณ์การศึกษา อุปกรณ์การศึกษา การเรียน เช่น สมุด ปากกา ดินสอ ไม้บรรทัด อะไรได้ได้หมด เนาะ เอ่อ ทำบุญด้วย ซีดี ซีดีธรรมะ หนังสือสวดมนต์ เนาะ อ่า ทำบุญที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลโรคสมอง ขอ เอ่อ โรงพยาบาลคนพิการ พิการทางหูก็ได้ เนาะ พระประจำวันก็จะเป็นพระ พระปางอุ้มบาท พระปางอุ้มบาท อ่า ให้ไหว้พระ วัด อ่า วัดหลวงพ่อบ้านแหลม นะ พระปางอุ้มบาท ไหว้พระ หลวงพ่อ หลวงพ่อบ้านแหลม ไหว้พระพรหม หลวงพ่อบ้านแหลม ไหว้พระพรหม ไหว้พระนารายณ์ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ ไหว้นาจา ผลไม้ก็จะเป็นพวกกล้วย กล้วยดิบ กล้วยสีเขียว เออ กล้วยสีเขียว อ่า สวดพระคาถา ปีสามละโลปุสาพุทธ สิบเจ็ดจบ อ่า เป็นคาถาประจำของคนเกิดวัน วัน วันพุธกลางวัน แก้กรรมด้วยการอ่านหนังสือธรรมะ ให้สวดมนต์ ให้สวดมนต์ทุกวันพระ เข้ากรรมฐาน เออ สมาธิกรรมฐาน สามเดือนต่อหนึ่งครั้ง ให้มีเวลา สามเดือนจัดสักหนึ่งครั้ง เข้ากรรมฐานสักครั้งหนึ่ง เออ เขาบอกให้ร้องเพลง ฝึกสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง ให้ร่าเริง ให้ร่าเริงแจ่มใสตลอดเวลา แล้วจะดี อย่าทำจิตใจให้หดหู่นะ อ่า สี สีเขียว สีเขียวใบไม้ สีเขียวใบไม้ อัญมณี อัญมณีก็คือ พลอยสีเขียว มรกต สีเขียวทุกอย่างอะ เนาะ ต่อไปเป็นของพุธกลางคืน พุธกลางคืน อ่า เขาเรียกว่า ของหมักดอง เนาะ อ่า จะใส่บาตรด้วยอะไร ของหมักดอง ผักกาดดอง ผักกาดดองต้ม ผัดไข่ ผัดไข่ อาหารกระป๋อง อาหารกระป๋องก็ได้ แกงใบยอ แกงหมูยอแหนม ไข่เยี่ยวม้า ห่อหมก เออ ห่อหมกก็ได้นะ ข้าวหมก ข้าวหมกไก่ก็ได้ เออ ขนมเปียกปูน เปียกปูนสีดำ เฉาก๊วย เออ ข้าวเหนียวดำ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ หรือผลไม้ที่มีหัวโตๆ เช่นทุเรียน เนาะ ทำบุญด้วยอะไรถวายยาแก้ โรคลม ยาหอมอ่ายาหอมยาแก้ไอ ยาแก้ไอน้ำดำ แจกทำบุญแจกอะไรนะซีดีธรรมะ พัดลม ช่วยเหลือเด็กกำพร้า ไหว้พระพระประจำของคนเกิดวันพุธกลางคืนคือพระ ปางป่าเลไล เนาะพระปางป่าเลไลให้ไหว้พระปางป่าเลไลพระราหู ไหว้พระราหูถวาย ถวายน้ำผึ้ง ถวายน้ำผึ้ง ให้สวดมนต์พระคาถาคะพุทธปันทูธรรมวคะ คะพุทธปันทูธรรมวคะ สิบสองจบตามกำลังของวัน แก้กรรมแก้กรรมเขาบอกแก้กรรมทำบุญให้ทำบุญกับพระธุดงค์อืม พระธุดงค์ อ่า ช่วยเหลือมูลนิธิ เกี่ยวกับ ยาเสพติด หรือโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับโรคเอดส์โรคมะเร็งพวกนี้ สี สีของคนเกิดวันพุธกลางคืน สีทองสำริด สีทองสีดำสีดำสลัวสลัวเอออัญมณีก็คือทองคำอืม อัญมณีสีเทาสีโกโก้ พลอยสีแดงเข้มเข้ม อืม ต่อไปเป็น ของคนเกิดวันพฤหัส พฤหัสประเภทแกงเลียงเออพวกเถา ประเภทพวกเถาคือพวกแกงเลียง บวบก็ได้บวบผัดไข่ น้ำเต้าหู้แตงโม แตงไทย น้ำน้ำสมุนไพร เนาะส้ม พวกส้มสาลี่น้ำมะตูมนะน้ำว่านหางจระเข้ ส้มโอ ทำบุญ ถวายผ้าไตรพระราไตรจีวรหรือตู้ยาก็ได้ หนังสือธรรมะ หรือโต๊ะหมู่บูชาแล้วแต่ตามกำลังเนาะ สร้างธรรมทาน หรือจะไปโพสต์แชร์เกี่ยวกับธรรมะก็ได้ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์บริจาคข้าวสารเสื้อผ้า ไหว้พระ พระประจำของวันพฤหัสพระปางสมาธิ เขาบอกไหว้พระหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโต หลวงพ่อโตวัดกัลยาก็ได้วัดพนัญเชิงก็ได้เนาะ วัดสุทัศน์ ไหว้พระศรีสักยมุนีที่วัดสุทัศน์ วัดหนองหอยจะไหว้เจ้าแม่กวนอิม ปางชันเข่า นะปางเขาเรียกว่าปางรักษาโรคปางชันเข่า ไหว้พระสังฆจาย ไหว้พระ ไหว้องค์พ่อปิยะรัชกาลที่ห้า ไหว้เทพเจ้ากวนอู ปู่ชีวกพ่อแก่ ปู่นารอด อ่า ไหว้ศาลพระพรหม ไหว้พระแม่ธรณีองค์พระไหว้องค์พระสุรสวดี เขาบอกแก้กรรมด้วยการเจริญวิปัสสนา ต้องมีสติ ต้องมีสตินั่งสมาธิสวดมนต์ สีสีส้ม สีเหลืองแก่สีน้ำตาล อัญมณีก็บุษราคัม พลอยสีส้มพลอยสีเหลือง เนาะ ต่อไปก็วัน วันศุกร์นะ วันศุกร์ประเภท ของหอม เอ่อของหอมหวาน ข้าวหอมมะลิ ผักกาดหอมเออ ไข่เจียวไข่เจียวใส่หอมใหญ่เนี่ยใส่หอมขนมหวาน ขนมหวานหอมทุกทุกชนิดอะน้ำเก๊กฮวยน้ำผลไม้ที่มีกลิ่นหอม กล้วยหอมเค้กกล้วยหอมก็ได้ ทำบุญถวายระฆังย่าม ข้าวสาร เอ่อปิ่นโต แจกเสื้อผ้าแจกเสื้อผ้าให้กับเด็กๆก็ได้เด็กผู้ด้อยโอกาสเนาะ ถวายดอกบัว ดอกไม้หอมๆสวยเอ่อไหว้พระด้วยดอกบัว ไหว้เอ่อพระประจำวัน เกิดคือพระปางลำพึง พระปางลำพึงคือปางปางที่อย่างนี้เนาะปางลำพึง พระปางลำพึง ไหว้หลวงพ่อทันใจ ไหว้หลวงปู่ทวด ไหว้พระลักษมี พระคเนศพระแม่คงคาพระแม่ธรณี พระตรีมูพระตรีมูตพระตรีมูรติก็ได้ เจ้าแม่ทับทิมไหว้เจ้าแม่ทับทิม เออไหว้ฮกโลกซิ่ว เทพเจ้าโชคลาภ ชัยชิงเอี้ยะ เนาะ สวดพระคาถาวาโทโนอามะมะวา วาโทโนอามะมะวายี่สิบเอ็ดจบตามกำลัง สีสีอะไร สีเขาเรียกสีสีฟ้าสีฟ้าสีครามสีน้ำเงินเนาะ อ่าแก้กรรมด้วยกันทำสมาธิไม่ให้ฟุ้งซ่าน ทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใส อัญมณีก็ไพลินพวกไพลินพลอยสีฟ้านะ พลอยสีฟ้า ต่อไปก็ วันศุกร์แล้วต่อไปวันเสาร์ วันเสาร์ประเภท ของขม ของดำมะระยัดไส้ก็ได้ สะเดาน้ำปลาหวาน น้ำพริกปลาทู มะเขือยาว ลูกตาลเชื่อม กาแฟโอเลี้ยง กาแฟโอเลี้ยงนะสีดำ ทำบุญด้วยอะไร กระเบื้อง กระเบื้องมุงหลังคา หรือสร้างห้องน้ำ ร่วมบุญสร้างห้องน้ำก็ได้ ถวายร่ม ถวายร่ม ถวายกระโถน ไม้กวาด น้ำยา น้ำยาล้างห้องน้ำ หรือทำบุญโรงพยาบาล โรงพยาบาลโรคประสาท อืม ไหว้พระ พระประจำวันของคนเกิดวันเสาร์ พระนาคปก พระนาคปก ไหว้พระนาคปก ไหว้พระธาตุ เออ ภูเขาทองเนี่ย พระปฐมเจดีย์ก็ได้ พระปาง พระปางวัดอรุณ ดอยสุเทพ หรือพระธาตุพนมก็ได้ หลายๆที่ ถ้าอยู่ใต้ก็อะไรพระธาตุ พระธาตุอะไร ศรีธรรมราช เออ พระธาตุศรีธรรมราช หรือไหว้เสาหลักเมือง ไหว้เสาหลักเมือง ไหว้ไต่ฮงกง เนาะ สวดคาถา โสมานะกาลิถาโท สิบจบตามกำลังวัน แก้กรรมด้วยกันฝาดลานวัด เออ ล้างห้องน้ำก็ได้ ล้างห้องน้ำ หรือ อ่า เขาเรียกว่าจัดพระทำความสะอาด ทำความสะอาดพระในบ้าน เออ จัดหิ้งพระในบ้าน นะ เช็ดถูปัดกวาดให้ดีๆ ให้ อ่า อย่าให้มีฝุ่นเกาะ สีที่ สีประจำวันของวันเสาร์ก็จะเป็นสี สีม่วง สีม่วงหรือสีดำ สีน้ำเงินเข้มๆ เอาเข้มๆเลยนะ สีม่วงอะ สีม่วงก็ได้ อ่า อัญมณีก็พวกนิล พลอยสีดำ เน้นสีดำ พวกนิล พวกเหล็กไหล เนาะ ครบไหม ครบแล้วเนาะ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธวันพุธคืน ศุกร์ เสาร์ ครบแล้วนะคะ ทั้งเจ็ด เอ่อ ทั้งแปดวัน ก็นะ จบแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ให้มีความสุขกันทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามของอาจารย์แม่ด้วยนะคะ